สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ เฟรชฟิช channel นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ อุทยานลิลิตพระลอนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ ครับ นี่คือเส้นทางครับที่เดินทางมาจาก อำเภอสองนะครับ ไก่ฟ้านะครับ ตัวใหญ่เลยครับ รูปปั้นไก่ อยู่ข้างหน้านะครับ นี่ก็เป็นเสือนะครับ รูปปั้นเสือ สวยงามมากครับ เข้ามาก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ
และในปัจจุบันนี้นะครับจิตอาสาพระราชทาน
สถานที่อย่างนี้นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับเมื่อปีพุทธศักราช
แห่งหนึ่งของอำเภอสองนะครับ เป็นอุทยาน
นะครับนับตั้งแต่
ประวัติศาสตร์
พระบาทสมเด็จพระ
นะครับที่มีตำนานของ
ชนกาธิเบศรนะครับได้ทรงสวรรคตลงนะครับก็ก่อกำเนิดนะครับในส่วนของจิตอาสาพัฒนา
พระเพื่อนพระแพงแล้วก็พระลอนะครับ หรือตำนานพระลอตามไก่นะครับ เกิดขึ้นณอุทยานแห่งนี้นะครับ
นะครับขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ในส่วนนั้นนะครับ พระราชพิธีพระราชทานเพลิง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ
พระบรมศพ
ไปยัง
นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าก็จะมี
อนุสาวรีย์ของ
จิตอาสาหลายประเภทนะครับมาช่วยกันและก็เป็นจุดเริ่มต้นของจิตอาสา
พระลอนะครับ พระเพื่อนพระแพงกันนะครับ
สารตำนานรักพระลอมก็ครับผมนะโจ
เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ
ขอพรปู่เจ้าสมิงพรายเนาะ
มาชม
อากาศเขาไม่ได้จัดกันมานี่ก็
อนุสาวรีย์ของ พระลอนะครับ
สองสามปีแล้วนะครับที่ว่าจัดปี
พร้อมกับพระเพื่อนพระแพงนะครับที่ตั้ง
ค่อนข้างจะใหญ่เพราะว่าสถานการณ์โควิด
ตระหง่านอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
บังคับให้เขาจะต้องผมมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะแต่ปีนี้คาดว่านะครับน่าจะเป็นกิจกรรมที่
ครับ
น่าดูพอสมควรนะครับแต่ รายละเอียดนะทางคณะกรรมการมันจะได้อู้ได้คุยกันกันกันทำกรรมหนึ่ง
มีศรปักอยู่หน้าอกนะครับทั้งสามพระองค์นะครับ
จะขออุดไว้บางรายการนะจะมีรายการหนึ่งท่านผมว่าโลกนะอาจจะมีในภาคเก้าและภาคเย็นตัวนะครับเนาะ
ก็ตามตำนานนะครับ พระเพื่อนพระแพงพระลอนะครับ หรือพระลอตามไก่
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางร่วมกับโดยหลายหน่วยงานนะครับในอำเภอสองวันนี้
นะครับ อันนี้ก็เป็นแท่น ที่สักการะบูชานะครับใครขึ้นมาก็ต้องบูชาพระลอ
วัฒนธรรมจังหวัดตัวนี้นะครับจะได้ร่วมกันนะครับรังสรรค์นอกงานในวันที่สิบเก้าผ่านมาวันและเอาก่อนจะสิ้นปีก่อนจะเข้าดาวมาร่วมกิจกรรมนะครับสืบสานตำนานรักพระรอนะครับเนาะขอพรปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
นะครับ อันนี้ก็คือไก่ ไก่พระลอนะครับ ไก่ในตำนาน
สิบเก้าธันวาคมครับผม เออสมาร์ทนะ <laughs> สเก้านะครับสเก้าธันวาคมครับยินดีต้อนรับท่านทางคณะครูด้วย
เส้นทางนี้ก็ไป ยังถ้ำของปู่เจ้านะครับปู่เจ้าสมิงพราย
สามารถเก็บภาพได้นะครับเนาะ
ตามตำนานของลิลิตพระลอนะครับ
น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนครับ โรงเรียนอะไรเอ่ย วิทยาลัยการอาชีพสองอันนี้เป็นบาวนี่เป็นเรียนโรงเรียนละนี่นะเออรุ่นนี้มีแฟนกันแล้วยังไง
ครับ
ยังจ้ะแต่
ภาพวาดนะครับ
บ้านเทพนะครับ
เกี่ยวกับประวัติของพระลอ
บ้านเทพลูกเสือของวิทยาลัยการอาชีพสองกราบขอบพระคุณท่านผอนะครับท่านคณะบริหารโรงเรียนนะครับคุณครูด้วยนะครับที่ได้
นะครับแล้วพระเพื่อนพระแพง ครับ
ได้ร่วมได้เอาน้องๆนักศึกษาเนาะอันนี้เป็นบาวนักศึกษาเราเป็นนักเรียนเรา
ในทุกปีนะครับก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับ
ได้ร่วมกิจกรรมนี้นะครับของ
เข้ามาเที่ยวชม
พุทธิสัปดาห์วิทยาลัย
อุทยานลิลิตพระลอนี้
ของเรานะครับ
ก็เป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าที่นี่เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เดินไป ยังถ้ำของ
กิจกรรม
ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เอาสวมหมวกก่อนสวมหมวกก่อนเนาะ เออเอาแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะจะได้จะได้ง่ายนะ
เส้นทางของไป
อ่าทีนี้ทีนี้
ยังถ้ำ
พิธีกรเขาจะบอกว่า
ปู่เจ้าสมิงพรายนะดูครับมีต้นไม้ใหญ่
ถอดหมวกนะครับถอดหมวกก็ยกมือซ้าย
มีรากไม้
มือซ้ายแล้วก็เอามือขวา
สยายลงมานะครับ
หยิบหมวกมาไว้บนมือซ้ายแล้วก็อยู่ในท่าตรงอ่าลองทำสิ
เป็นเหมือนกับม่านนะครับ
อ่า มือหมวกก็จะอยู่ที่มือซ้ายนะครับ
ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
นะเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วพิธีกรบอกว่าเตรียมถวายราชสดุดี นั่งนะครับลูกก็ก้าวเท้าซ้ายมาครึ่งก้าว อ่าลองก้าวเท้าซ้ายก่อนสิเท้าซ้ายเออ แล้วก็นั่งลงไปเลยนะครับ
ถ้ำปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
นั่งลงไปนะ มือซ้ายมือซ้ายก็จะชี้ไปทางขวาหมวกก็อยู่ตรงหน้าตัว
มีเสือนะครับ
แบบนี้
เฝ้าหน้าปากถ้ำอยู่
นะครับ มือซ้ายเนี่ยชี้ไปทางขวาอย่างนี้ อ่า อ่าเก่งมากเลยเอาลองยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นสวมหมวกสวมหมวก สวมหมวก
นะครับ
อ่า
นี่เป็นข้างในนะครับ
เก่งมากเลยนะครับเอาเพิ่มเติม
ข้างในของถ้ำปู่เจ้าสมิงพรายนะครับนักท่องเที่ยว
เวลาถอดหมวกนะครับเราจับข้างหน้า
ที่มาเที่ยวชมนะครับก็จะมา
หมวก หมวกปีกนะจับข้างหน้าด้านขวาข้างหน้า
บูชาสักการะและขอพรจาก ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ
มือขวาจับข้างหน้าแล้วก็มาใส่ไว้บนมือซ้าย นะใครเป็นหมวกสามัญรุ่นใหญ่มือ
นี่คือ บรรยากาศภายในถ้ำนะครับ
ซ้ายจับ ที่ปิดด้านข้างด้านขวา เอาใหม่ เอาลูกเสือตรง ถอดหมวก
มีเสียงไก่ด้วยนะครับ ตามตำนานเลยนะครับ
หนึ่ง สองมือใส่สามตรง เก่งมากเลยเอาใหม่สวมหมวกใหม่สวมหมวกใหม่เออเก่ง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  นะ
เป็นถ้ำที่
เอาเตรียมนะครับสามจังหวะนะ
ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ
อ่าลูกเสือตรง ถอดหมวกหนึ่งสอง สามตรงเลยเออเก่งจังเลย นะครับเตรียมถวายเตรียมถวายราชสดุดี
นี่บรรยากาศภายนอกปากถ้ำนะครับ
นั่งก้าวซ้ายนั่งเลยจ้ะ ฟื้ เออ
บริเวณ ลานข้างหน้านะครับ ก็จะมีการจำหน่ายนะครับของ ที่ระลึกนะครับ จากชุมชนที่ผลิตขึ้นมานะครับ อ๋อ นี่แปลงจากนั้นนะเนาะ
เจ้า
กงมาเป้าเนาะ
มาเป้า
เออเนาะ อืม
เอาไปกินเหล้าต่อ
เออ สวยดีนะครับอืม
อ่ะ
ไอ้นี่ทำจาก ข้างในมะพร้าวนะครับ จากมะพร้าว มีน้ำผึ้ง จำหน่ายด้วยนะ
ก็มี
อันตัวไหนนะครับเนี่ย
อันนี้เหรอ เย้นี่อันเดอร์ก็ ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท ค่ารองครกเออ มีผ้ารองครกนะครับ เดี๋ยวผมซื้อนี่สักอันนะ
จ้า
เนี่ย
สิบบาท
ครับ
เอาไปห้องอย่างห้อนๆได้หมด
เออเอาเวลาตำน้ำพริก
ตามน้ำพริกได้เจ้า
ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นพรมเช็ดเท้า ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ สินค้าที่เป็นของที่ระลึกจากที่นี่นะครับ นะครับ นี่คือบรรยากาศครับของอุทยานลิลิตพระลอนะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ